ชกพอใจผลงานไหม
ก็ยังนิดนึงครับ ยังแบบต่อยไม่สวยครับ
เอ้าเหรอทำไมอ่ะมันรู้สึกยังไงมันขึ้นมาครั้งแรกเหรอ
ครับขึ้นมาครั้งแรกมันก็จะอืดๆนิดนึงครับ
อ๋อแต่ว่า 118เราโอเคไหม
ต่อย ก็โอเคครับ117ยังได้อยู่ครับ
อ๋อ117ได้อยู่เมื่อกี้ได้ยินพี่โบ๊ทบอกว่าตอนนี้เสาเอกก็หาคู่อยู่เหมือนกัน
ครับ
เป็นไงถ้าสมมติเราจะต้องขึ้นไปเจอกับเสาเอก
ก็ดีใจครับ
มีหวั่นตกใจอะไรไหม
ไม่ครับ
แล้ววันนี้ได้อัดฉีดอะไรจากใครบ้างครับเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ
นะครับ
น่าจะมีกับ ไม่รู้เหมือนกันครับยัง
วันนี้ทำไมจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่ช่วงไหนทำไมเราชนะง่ายง่ายเกินคาด
ยกสองครับ
เขาโดนอะไรปืนกลโดนอะไรอ๋อโดนเข่า
โดนเข่าครับ ครับโดนเข่าแล้ว
แล้วอยู่
ยืนนิ่งครับ
อ๋อเหมือนจุกใช่ไหม
ครับ แล้วก็
เราก็เลยชุดใหญ่เลยวันนี้เจ็บตัวอะไรตรงไหนไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ เพราะว่าโอ้เรามีจังหวะฟันศอกด้วยสวยมากนะครับพี่ฟิวว่าไงบ้าง
ต่อยดีครับ
ตามแผน
ครับตาม วันนี้ก็กะจะมาบวกศอกด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เตรียมศอกมาเหมือนกันครับ
อ๋อตามเตรียมศอกมาเขาก็มีศอกเราก็มีศอกแต่เรายาวถึงก่อน
ครับ ครับ
นะครับอยากจะขอบคุณใครบ้างที่ทำให้เพชรศิลามาถึงจุดนี้ครับ
ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทแล้วก็เสี่ยน้องครับที่
ครับ
หารายการให้ทุกเดือนทุกเดือนขอบคุณเสี่ยฟิวขอบคุณอาจารย์พรพิมลขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ครับที่สนับสนุนมาตลอด
ครับ ตั้งเป้าไว้ขนาดไหน
ก็ ให้ดีขึ้นทุกไฟทุกไฟครับ
ครับ อยากจะชิงอีกสักเส้นไหม118ตอนนี้ว่างอยู่
มีโอกาสก็อยากครับ
ฝากพี่โบ๊ทหน่อยเผื่อพี่โบ๊ทดูอยู่
ก็ฝากนะครับอยากชิง118ครับ
ครับ117ทำได้118ก็กินอิ่มนอนหลับเลย
ได้ครับ ครับ
โอเคนี่คือเพชรศิลา ว.อุรชาครับขอบคุณครับคุณชาย